สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 8 ตันนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุด 8 ตันของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็น CATERPILLAR รุ่น 308 BSR นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นสเปคบูมสไลด์นะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเรียกได้ว่าเอาใจลูกค้าสายงานก่อสร้างเลยเพราะว่าเจ้าพวกบูมสไลด์พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามีเข้าไปทำงานนะฮะในพื้นที่ที่มันค่อนข้างแคบนะฮะสายงานก่อสร้างนะฮะงานขุดท่อนะฮะลอกคลองลอกบ่ออะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยเพราะเวลาที่เราเข้าไปในที่แคบปุ๊บเนี่ยเวลาสวิงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยมันเทอะทะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวบูมสไลด์เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อช่วยสำหรับงานในพื้นที่แคบๆเลยเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วพอบูมมันสไลด์ไปมาซ้ายขวาได้เนี่ยนะฮะลูกค้าครับแล้วเวลาที่เราขุดทำงานเนี่ยร่องที่เราขุดเนี่ยมันจะตรงด้วยนะครับลูกค้าครับไม่เหมือนตอนสวิงนะถ้าเกิดสวิงตัวรถแล้วขุดเนี่ยร่องมันจะเฉียงจะเอียงใช่ไหมฮะแต่ว่าพอสไลด์บูมไปแล้วขุดเนี่ยร่องมันจะตรงตามตัวรถเลยนั่นเองนะครับก็ทำงานได้ดีในพื้นที่แคบเป็นหลักเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูด้วยนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนเลยนี่เริ่มจากตัวนี้นะฮะก็จะมีผานดันติดมาให้เรียบร้อยนะฮะตามสไตล์รถขุด7ตัน8ตันแล้วนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีผานดันมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่เป็นสเปคแท็กเหล็กแบบนี้เลยนะครับลูกค้าครับนี่หัวเก๋งก็มีมาให้พร้อมนะฮะ ติดแอร์ใช้งานกันได้ทั้งวันสบายๆเลยนะครับตัวนี้นะนี่แล้วก็ที่บุ้งกีนะฮะแน่นอนตามสไตล์รถขุดจากญี่ปุ่นจะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่เผื่อยกของเล็กน้อยที่หน้างานก็สามารถใช้ตัวนี้ยกได้เลยนะครับนี่บูมสไลด์นะฮะสวยๆ 308 BSR ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ สภาพปั๊มนะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะฮะแห้งๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนั่นเองนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็น Mitsubishi นะฮะรหัส CM40 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับผม นี่นะฮะสภาพเครื่องนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกแผงหม้อน้ำของเขานะครับเวลาสวิตช์เป่ากองอะไรอย่างเงี้ยเป่าฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดฝาข้างฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับนี่ปิดก่อนนะฮะโอเค นะครับ CAT นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นมาภายในกันบ้างนะครับนี่นะฮะทางประตูทางขึ้นของเขาเนี่ยพวกนี้ก็จะใช้งานเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับคือเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นประตูรุ่นเก่าที่ต้องเผื่อพื้นที่ในการเปิดเนี่ยลูกค้าครับบางทีมันเทอะทะนะฮะทำงานในพื้นที่แคบเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกนะฮะเขาก็เลยออกแบบเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะฮะแคบแค่ไหนก็สามารถเปิดประตูขึ้นได้นั่นเองนะครับนี่แล้วก็เข้ามาภายในปุ๊บนะฮะหน้าตาภายในก็จะอย่างนี้เลยนะฮะบอตีโลโก้ CAT แบบนี้สวยๆนะครับอ่ะเข้าไปนั่งเลยนะครับ ชึบนี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เดี๋ยวผมกดตัวนะฮะ test ปั๊มอะไรเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับอันนี้ลองแบบรอบต่ำสุดนะลูกค้าครับนี่นะฮะ ก็กดตัวลอยได้สบายๆนะครับอันนี้กดตัวด้วยผ่านนะนี่นะฮะก็ลอยได้สบายๆนะครับเดี๋ยวกดตัวด้วยบุ้งกี่ก็หน่อยนะครับนี่นะฮะนิ่มเลยนะครับปั๊มนี้บอกได้เลยว่าแรงดีนะฮะพร้อมลุยนะครับตัวนี้นะครับ control นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับนี่สวิงซ้ายขวานะฮะไปได้ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบูมสไลด์ของเขาเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานตัวรถนะฮะลูกค้าครับเราเหยียบตรงเท้าตรงนี้ได้เลยนะฮะถ้าเหยียบไปทางขวาเขาก็จะสไลด์ไปทางขวาอย่างนี้นะครับถ้าเหยียบไปทางซ้ายเขาก็จะสไลด์มาทางซ้ายแบบนี้นะครับนี่แล้วก็เวลาสไลด์ไปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะสามารถขุดทำงานต่อได้เลยนั่นเองนะครับเวลาขุดเนี่ยร่องมันก็จะตรงนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนี่ยสไลด์ไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขุดใช้งานต่อได้เลยนะครับมาโอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง test ตัวเดินกันหน่อยนะครับนี่นะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับได้ปกติบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับนี่นะฮะ พร้อมลุยพร้อมลุยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับปั๊มแรงดีระบบการทำงานภายในครบนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเดินของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้สู้แรงนะฮะตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test นะฮะเบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 308 BSR คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกเพียงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตัวนี้นะครับพวกปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะฮะค่าตัวก็ไม่แพงด้วย 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ตรงนี้กับตัว CATERPILLAR 308 BSR คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ